สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีนะคะ ผู้มากด้วยบุญบารมีทุกๆท่านนะคะ วันนี้พบกันกับเมเนตรภาเช่นเดิมค่ะ แบ่งปันพระแท้พระใหม่ยอดนิยมนะคะ แอดไลน์หรือโทรเบอร์เท่านั้นนะคะ มั่นใจก่อนค่อยปิดนะคะ ชอบค่อยปิดนะคะ แอดไลน์หรือโทรเบอร์เท่านั้นนะจ๊ะ ทุกรายการเลยรับประกันพระแท้ยันเหรียญบวชนะคะ รับประกันตลอดชีพค่ะ มีพิกัดชัดเจนนะคะ อยู่ที่เมืองนครพนมนะคะ ส่งจริงแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะ เริ่มจากองค์แรกกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้ขอแบ่งปันบารมีนะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นรุ่นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีหลวงปู่โต๊ะค่ะ รับประกันแท้เลยนะคะ รุ่นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีหลวงปู่โต๊ะถึงแม้ว่าไม่ทันหลวงปู่ปลุกเสก แต่ว่ามีมวลสารอธิธาตของหลวงปู่ในรุ่นนี้ และมีมวลสาร มีมวลสารรุ่นเก่าๆรุ่นเดิมๆที่ทันท่านนะคะ ที่เอามาพลีในมวลสาร ที่เอามาพลีในรุ่นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีนะคะ และเป็นพิธีใหญ่ด้วยพิธีใหญ่พิธีปลุกเสก ในวัดประดู่ชิมพลีนะคะ วันที่หนึ่งมีนาคม สี่หนึ่ง พศสองห้าสี่หนึ่งนะคะ อันนี้คือ เมย์รับประกันพระแท้นะนะคะ เพราะว่าบูชามาจากวัดเลยนะคะ ที่วัดก็ หา หาไม่ได้ ราคาแพง ราคาสูงกว่านี้แล้ว ไม่แน่ใจว่าที่วัดตอนนี้ยังมีไหมรุ่นนี้ เพราะว่า เอ่อ น่าจะหมดแล้วนะคะ น่าจะหมดแล้วนะ เพราะว่าเมื่อก่อนเมย์ไปวัดประดู่ชิมพีบ่อยเนาะ ตอนอยู่ระยองนะคะ ก็ไปบ่อยนะ ไปไหว้เกือบ ทุกอาทิตย์เลยเอาว่าได้นะ องค์นี้นะคะ เป็นเนื้อเกสรนะคะ เป็นเนื้อเกสร เนื้อเกสรจะหาได้ยากกว่าเนื้อเทาใบลานนะ เนื้อเกสรจะสร้างน้อยกว่านะ จะมีน้อยกว่าเนื้อเทาใบลานนะ หาได้ยากกว่า ก็งงเหมือนกันทำไมเขาเล่นเนื้อเกสรกันหรอหรือยังไง แต่ว่ารุ่นนี้นะคะ มีในงานประกวดนะคะ มีในงานประกวด ของสมาคมพระเครื่องนะคะ องค์นี้นะวัดประดู่ชิมพี ด้านหลังนะคะ เป็นยันตรีนะคะ ด้านหลังเป็นยันตรี นี่ค่ะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ ด้านหลังเป็นยันตรีนะ รับประกันค่ะ รับประกันนะคะ องค์นี้นะคะ องค์นี้หลวงปู่โต๊ะค่ะ รุ่นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีนะคะ จัมโบ้นะคะ ปิดตาจัมโบ้รุ่นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปี เนี่ยค่ะ ด้านหลังเป็นยันตรี ราคาโอน หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะ ปลายทาง หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะ โอน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปลายทาง หนึ่งพัน สองร้อย บาทนะคะ โดนภาษีไปทางอ่วมเลยเมนอะ โดนไปเยอะมาก แทบจะร้องไห้ <sighs> ทั้งโดนภาษีทั้งแบบ โอ้โห หลายอย่างมากนะคะ โดนภาษีหนักมาก ปลายทาง เมย์ถึงบอกว่าปลายทางไม่พร้อมรับอย่าสั่งปิดนะ เพราะว่ามีส่งจริงแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ติดนะก่อน อ่ะ ต่อมาค่ะ สู้ต่อไปทาเคชิ <laughs> องค์นี้นะเป็นเนื้อเทาใบลานนะ องค์นี้เนื้อเทาใบลานนะจ๊ะ เนื้อเทาใบลานนะคะ นี่ค่ะ เนื้อเทาใบลาน ดีหมดทุกรุ่นค่ะ แล้วพิธีใหญ่หลายเกจินะคะ เกจิชื่อดังหลายท่านร่วมปลุกเสกในรุ่นนี้นะคะ อาทิเช่นนะคะหลวงพ่อรวยนะคะ อีกหลายๆเกจิดังหลายท่านเลยนะคะ วัดประดู่ชิมพลีเนี่ยค่ะ องค์นี้ก็หลังยันตรีนะ หลังยันตรีนะคะ หลังยันตรี องค์นี้นะคะ ราคาโอนนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทปลายทางนะคะ ปลายทาง หนึ่งพันสองร้อย หลังยันตี ดีทุกยันนะคะ ดีทุกยันนะ นะคะ องค์นี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย โอน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ไปทาง หนึ่งพันสองร้อย นะคะ ใครไม่มีเก็บไว้ได้นะคะ เพราะว่าหลวงปู่โตะนี่ก็ นะ เป็นพระในตำนานที่ท่านเก่งเอาตรงๆนะ เมื่อก่อนก็เมย์ก็ห้อยหลวงปู่โตะนะคะ ทุกวันนี้ก็ เหมือนเดิมนะ ต่อมาค่ะ ขอแบ่งปันบารมีนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ หลวงปู่มหาศิลา ของหลวงปู่มหาศิลานี่รับประกันพระแท้ยันเหรียญบวชนะ รับประกันตลอดชีพเลยนะจ๊ะ เพราะว่า เพราะว่าของหลวงปู่นะคะ มีเก๊เกือบทุกรุ่น เอาตรงๆมีเก๊เกือบทุกรุ่นนะ เมย์จะมาให้ราคาแบบพิเศษพิเศษนะ เพราะว่าวันนี้เมย์เอาไปจะ เมย์เอาไปเสียสรรพากร โอ้ยเหนื่อยมากค่ะ องค์นี้นะคะ องค์นี้ รุ่นดวงดีนะคะ รุ่นดวงดีที่มีประสบการณ์เยอะมากนะ เป็นรุ่นดวงดีนะคะ ที่มีประสบการณ์เยอะมาก และที่สำคัญรุ่นนี้มีประสบการณ์เยอะยังไงรุ่นดวงดีนะคะ เกี่ยวกับ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ถูกรางวัลใหญ่หลายท่านเลยนะ แบบชื่อรุ่นจริงๆนะ เป็นชื่อรุ่นจริงๆ และด้านหลังนะคะ เกี่ยวกับองค์พญานาคนะคะ ด้านหลังเป็นองค์พญานาค องค์พญานาคเจ็ดเศียร เลขสองหกเก้าเจ็ดนะคะ เลขสองหกเก้าเจ็ดนะ ดวงดีนะคะ ดวงดี องค์นี้ราคาพิเศษเลยนะ ราคาโอนนะคะ หกพันหนึ่งร้อย บาทนะ โอน หกพันหนึ่งร้อย เอา เอา เอาราคานี้เลย โอน ห้าพันเก้าร้อย ง่ายๆ โอน ห้าพันเก้าร้อย ไปทาง หกพันห้าร้อย โอน ห้าพันเก้าร้อย ไปทาง หกพันห้าร้อย เช่าหาที่ไหนระมัดระวังนะคะ เพราะว่าของเก๊นี่มีเกลื่อนเลยนะ ของเก๊มีเกลื่อนเลยนะคะ ได้ของถูกและแท้ก็ไม่ว่ากันนะคะ เงินแท้พระแท้เท่านั้นนะ องค์นี้นะคะ เนื้อ เป็นรายการพระผงดวงเศรษฐีนะ เนี่ยค่ะ พระผงดวงเศรษฐี รุ่นแรกของหลวงปู่เลย องค์นี้นะคะ รุ่นแรกของหลวงปู่เลยนะ นี่ค่ะ ติดจีวรเกศาหลวงปู่ด้วยและด้านหน้าด้านหลังมีรอยจานของหลวงปู่นะคะ limited นะด้านหลังก็นี่ค่ะ มีรอยจานหลวงปู่ รุ่นนี้ก็เกเยอะนะนะคะเช่าหาที่ไหนระมัดระวังทุกทุกรายการแหละของหลวงปู่ศิลาองค์นี้ราคาให้ราคานี้เลยนะคะราคาโอน สองพันห้าร้อย โอน สองพันห้าร้อย ค่ะปลายทาง ปลายทาง โอน สองพันห้าร้อย ปลายทาง สามพัน บาทโอน สองพันห้าร้อย ไปทาง สามพัน ต่อมาองค์นี้ก็เป็นพระผงดวงเศรษฐีนะคะเหมือนกันนะคะองค์นี้เป็นบล็อกยางเช่นกันแต่ว่าองค์นี้ไม่มีติดอะไร นะคะองค์นี้นี่ค่ะ ปลุกเสกนะคะณวัดพระธาตุพนมและนำไปปลุกเสกต่อที่โบสถ์อีกเก้าวันเก้าคืนในโบสถ์มหาอุดด้วยรุ่นนี้นะคะ ราคาโอน ราคานี้เลยนะราคาโอนนะคะโอน หนึ่งพันหกร้อย โอน หนึ่งพันหกร้อย ค่ะปลายทางนะคะปลายทาง สองพันหนึ่งร้อย โอน หนึ่งพันหกร้อย ไปทาง สองพันหนึ่งร้อย ไปทางเมย์ขออนุญาตบวกเยอะหน่อยเพราะว่าเมย์โดนภาษีทั้งขึ้นทั้งล่องจริงๆแทบจะกระอักเลือดล้มละลายได้เลย ตอนนี้นะคะองค์นี้เป็นเหรียญเสมาสมปรารถนาของหลวงปู่นะ เนื้ออัปปากา เนื้ออัปปากาเหรียญเสมาสมปรารถนา ขออภัยไม่ใช่เหรียญเสมาสมปรารถนาสิเหรียญเสมาเลื่อนสมณศักดิ์ เหรียญเสมาเลื่อนสมณศักดิ์นะคะของหลวงปู่ศิลา นึกถึงเสมาสมปรารถนาของหลวงปู่สุขศรีเยอะนะคะยังสามารถจองเข้ามาได้นะคะทักสอบถามได้ เลขเก้าสามสอง องค์นี้เลขเก้าสามสอง ราคานี้เลยนะราคาโอนนะคะพันแปดร้อยโอนพันแปดค่ะปลายทางนะคะสองพันห้าโอนพันแปดไปทางสองพันห้าเลขเก้าสามสองนะคะ ฝากขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หน่อยนะคะ ต่อมานะคะขอแบ่งปันบารมีนะคะหลวงปู่คีบค่ะหลวงปู่คีบนะคะเทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำโขงหลวงปู่ท่านอายุหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีนะคะ เป็นทำไมถึงเรียกว่าเทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำโขงเวลาไปหาหลวงปู่นะมีเรื่องเดือดเรื้อนร้อนใจไปเนี่ยหายเหนื่อยเลยนะคะหลวงปู่ท่านเป็นพระที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา องค์นี้นะคะเป็น เป็นยุคต้นของหลวงปู่คีบเลยนะ ยุคต้นเลยนะคะมนพการนะคะยุคต้นและเป็นมนพการรุ่นแรกด้วยนะคะมนพการชนะมารนะคะด้านหลังชนะมาร ด้านหลังชนะมารเป็นหนุมานนะชนะมาร ราคานี้เลยนะคะราคาโอน ราคาโอนแปดร้อยนะคะโอนแปดร้อยไปทางไปทางเก้าร้อยโอนแปดร้อยไปทางเก้าร้อยค่ะ มนพการชนะมารนะ มา เดี๋ยวให้ดูแบบนี้เลยแล้วกันนะ เพราะว่าของหลวงปู่คีบยังไม่มีเก๊นะคะ ยังไม่มีเก๊ องค์นี้นะคะ เป็นดวงดี ดวงดีนะคะ ดวงดี ดวงดีเลขหนึ่งสี่สี่ เนื้อทองแดงลงยานะ เลขหนึ่งสี่สี่นะคะ ทุกคน เลขหนึ่งสี่สี่นะคะ ทองแดงมันปูลงยาจีวรหลังยันดวง หลังยันดวงด้วยนะคะ ราคาโอนนะคะ ราคาโอน โอนสี่ร้อยนะคะ โอนสี่ร้อยไปทางสี่ร้อยห้าสิบ ดวงดี โอนสี่ร้อยไปทางสี่ร้อยห้าสิบจ้ะ นะคะ ต่อมาเป็นเหรียญรุ่นนี้นะคะ เป็นเสมาเสือคาบแก้ว เสมาเสือคาบแก้วนะคะ ของหลวงปู่ นี่ค่ะ ของหลวงปู่คีบ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงผิวส้มลงยาพื้นแดงขอบแดงซุ้มเขียวจีวรสร้างหนึ่งร้อยหกสิบแปดเหรียญนะคะ จัดสร้างหนึ่งร้อยหกสิบแปดเหรียญเลขแปดหก เลขแปดหกค่ะ เลขแปดหก ราคาพิเศษเลยเลขแปดหก ราคาโอนสี่ร้อยห้าสิบไปทางห้าร้อยบาทนะ โอนสี่ร้อยห้าสิบไปทางห้าร้อยห้าสิบ ขออภัยโอนสี่ร้อยห้าสิบไปทางห้าร้อยห้าสิบนะคะ สวย เสมาเสือคาบแก้ว ให้ดูแบบนี้เลย เลขแปดหกด้วย ต่อมานะคะ ขอแบ่งปันบารมีหลวงปู่รอดนะคะ หลวงปู่รอดนะคะ หลวงปู่รอดท่านเป็นศิษย์สายตรงของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ และหลวงพ่อชานะคะ หลวงปู่รอดนะคะ รอสอสองสี่สี่นะคะ ที่ระลึกกฐินรอสอสองสี่สี่ของหลวงปู่รอดนะคะ เป็นศิษย์สายตรงของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ และหลวงพ่อชา นี่เลยนะคะ หลวงปู่รอด มีไม่มากค่ะ เหลือสามเหรียญสุดท้าย หมดแล้วหมดเลย กฐิน เลขสามตัวเดียวด้วย องค์นี้เลขสามตัวเดียว เลขสามตัวเดียวนะ ราคานี้เลยนะคะ เลขสามตัวเดียว โอนสามร้อยนะคะ โอนสามร้อย โอนสามร้อยไปทาง ปลายทางนะคะ สี่ร้อย โอนสามร้อยไปทางสี่ร้อยนะคะ หลวงปู่รอดค่ะ อีกเกจิหนึ่งนะคะ ที่อยู่ที่จังหวัดอุบลนะคะ ท่านเป็นคนจังหวัดสุรินทร์นะคะ แต่ว่ามาอยู่ที่อุบลนะคะ มีสองเหรียญสุดท้ายหรอ ดูสาม ไม่แน่ใจ เห็นสองเหรียญ ต่อมาองค์นี้นะคะ เป็นเนื้อทองแดงรวมดำลงยาจีวรนะ ลงยาส้มลงยาจีวร สร้างสิบเอ็ดเหรียญ จัดสร้างทั้งหมดสิบเอ็ดเหรียญนะคะ เนี่ยลงยาส้ม ลงยาจีวร จัดสร้างทั้งหมดสิบเอ็ดเหรียญ เลขสี่ตัวเดียว เลขสี่ตัวเดียวนะ องค์นี้ราคาโอน สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ ปลายทาง ห้าร้อยห้าสิบ โอน สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ ปลายทาง ห้าร้อยห้าสิบ จะสร้างทั้งหมด สิบเอ็ด เหรียญเองนะ เลขสี่ตัวเดียวด้วยนะคะ ใครทันใครได้เลยนะ นะคะ หลวงปู่รอดนะคะ ต่อมานะคะ หลวงปู่จือนะคะ หลวงปู่จือนะคะ วัดเขาเงาะ วัดเขาตาเงาะนะคะ ชัยภูมิหลวงปู่จือนะคะ หลวงปู่จือ เดี๋ยวให้ดู ยังไม่มีเกนะ ยังไม่มีเกนะคะ รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นศรีวลีเจ้าทรัพย์นะคะ พระศรีวลีให้โชคให้ลาภอยู่แล้วนะคะ แล้ว พระศรีวลีนะคะ เจ้าทรัพย์นะ องค์นี้นะคะ นี่นะคะ หลวงปู่จือนะคะ หลวงปู่จือ องค์นี้นะ ราคาโอนนะคะ ราคาโอนสามร้อยนะคะ โอนสามร้อยบาทนะคะ รุ่นศรีวลีเจ้าทรัพย์นะคะ โอนสามร้อยปลายทางนะคะ สี่ร้อยนะคะ ปลายทางสี่ร้อยบาทจ้านะคะ ต่อมานะคะ วันนี้มาค่ำหน่อยนะ องค์นี้จ้า พิเศษมากเลยทุกคน องค์นี้นะคะ เนื้อทองแดงรมดำหน้ากากเงินสร้างแค่ห้าสิบเหรียญเองนะ เนื้อทองแดงรมดำหน้ากากเงินนะคะ สร้างแค่ห้าสิบเหรียญนะคะ เลขสองห้า เลขสองห้า เมื่อกี้ลืมดูเลข เมื่อกี้เลขแปดสาม องค์นี้เลขสองห้านะ เลขสองห้าค่ะ ราคาโอน เลขสองห้า ราคาโอนสี่ร้อย โอนสี่ร้อยไปทางสี่ร้อยห้าสิบนะคะ หน้ากากเงิน เอาไว้บูชาพุทธคุณนะคะ หลวงปู่จือ ต่อมา วัดเขาตาเงาะนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นเนื้อ ทองแดงรมดำหน้ากากเงินสร้างห้าสิบเหรียญนะ สร้างห้าสิบเหรียญนะคะ เลขห้าตัวเดียว เลขห้าตัวเดียว ราคาโอนนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ ปลายทาง ห้าร้อยห้าสิบ โอน สี่ร้อยห้าสิบ ปลายทาง ห้าร้อยห้าสิบ เลขห้าตัวเดียวด้วยนะ สร้างห้าสิบเหรียญ เลขห้าตัวเดียวทุกคนนะจ๊ะ เอาไว้เถอะค่ะ เอาไว้บูชาพุทธคุณนะคะ เพราะว่าแต่ละเกจิท่านก็ไม่ได้ปลุกเสกตลอดนะคะ ก็มีวันหนึ่งที่ท่านต้องหยุดปลุกเสกเหมือนกันนะคะ ต่อมาค่ะ ขอแบ่งปันบารมีนะคะ หลวงพ่อชลัดขันติโกนะคะ หลวงพ่อชลัดขันติโกนะคะ เจริญพรบนนะคะ ใครที่ไปมีคนดูหรือยังเอ่ยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญเจริญพรบนนะคะและหลวงพ่อเมตตาจารย์แล้วนะคะเหรียญเจริญพรบนเป็นพิมพ์สองหน้า พิเศษคือเป็นพิมพ์สองหน้านะในรายการแจกเนี่ยค่ะ เข้มขลังมากๆนะคะหลวงพ่อท่านเป็นสัปเหร่อตั้งแต่อายุสิบสองปีนะคะท่านเรียนมาหมดเลยเรื่องสะกดวิญญาณนะคะเมื่อวานเมย์เล่าให้ฟังแล้วเนาะ เนี่ยค่ะหลวงพ่อเมตตาจารย์แล้ว ด้านหน้าเป็นพิมพ์ลืมตาด้านหลังเป็นพิมพ์หลับตานะคะ เพ่งกระแสจิตนะคะจานหน้าจานหลังให้ด้วยองค์นี้นะ เลขห้าศูนย์เลขห้าศูนย์นะคะจานหน้าจานหลังนะคะเลขห้าศูนย์นะคะ ราคาโอน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาทโอน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ค่ะปลายทางนะคะปลายทางปลายทาง สองพัน โอน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ปลายทาง สองพัน บาทนะคะ ต่อมา สำหรับใครที่จะร่วมทำผ้าป่านะคะที่ร่วมทำผ้าป่ากับหลวงพ่อชลาสามารถโอนร่วมในบัญชีหลวงพ่อได้นะคะหรือว่าโอนเข้าโรงเรียนได้เลยนะคะเพื่อที่จะนะคะ เอ่อ เพื่อที่จะบูรณะไม่ใช่เขาเรียกบูรณะสิเพื่อที่จะพัฒนานะคะคอมพิวเตอร์ห้องคอมพิวเตอร์นะคะให้เด็กๆนะคะได้มีคอมพิวเตอร์ใช้ในการ เรียนนะคะองค์นี้นะคะเนื้อทองแดงโบราณสร้างหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเหรียญเลขสองสี่แปดสร้างหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเหรียญเลขสองสี่แปดนะ เนี่ยค่ะด้านหลังนะคะ ยันครบเลยนะคะไม่ต้องห่วงเวลาหลวงพ่อใส่ยันเข้าไปเป็นยันแคล้วคลาดปลอดภัย นะคะป้องกันภูตผีปีศาจและที่สำคัญเมตตาค้าขายเมตตามหานิยม ราคาพิเศษนะคะองค์นี้ราคาโอน ราคาพิเศษนะให้ราคาพิเศษเลยราคาโอนนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทนะโอนสามร้อยห้าสิบค่ะปลายทางนะคะสี่ร้อยห้าสิบนะคะเนื้อทองแดงโบราณ อ่ะต่อมาจ้ะเนื้อทองแดงมันปูหน้ากากชุบทองนะคะจะสร้างหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเหรียญเมื่อกี้เป็นพิมพ์ลืมตานะทุกคนเมื่อกี้เป็นพิมพ์ลืมตานะเมย์ให้ราคาแบบผิดไปนะแต่ไม่เป็นไรให้ราคานั้นเลยถ้ามีคนปิด องค์นี้เป็นพิมพ์หลับตานะคะเหรียญเจริญพรเนื้อทองแดงหน้ากากชุบทอง เลขหนึ่งสามเจ็ดนะคะเลขหนึ่งสามเจ็ดชุบทองนะคะ เลขหนึ่งสามเจ็ดราคาโอนนะคะราคาโอนสี่ร้อยห้าสิบไปทางห้าร้อยห้าสิบโอนสี่ร้อยห้าสิบไปทางห้าร้อยห้าสิบจ้านะคะ แอดไลน์หรือโทรเบอร์เท่านั้นนะ ต่อมานะคะ องค์นี้ทองแดงโบราณเห็นไหมองค์นี้เป็นพิมพ์หลับตา เลขหนึ่งสองเจ็ดพิมพ์หลับตาเลขหนึ่งสองเจ็ดองค์นี้นะคะ ราคาโอนเลขหนึ่งสองเจ็ดราคาพิเศษ ราคาโอนสามร้อยห้าสิบไปทางสี่ร้อยห้าสิบนะโอนสามร้อยห้าสิบไปทางสี่ร้อยห้าสิบนะคะ ทุกคลิปทุก อี พี มีแจ้งราคาชัดเจน เพราะฉะนั้นตัดสินใจดีๆก่อนปิดนะคะ และสำหรับแผ่นผ้ายันพญานกยูงนะคะ เหลือห้าแผ่นสุดท้าย ห้าแผ่นสุดท้ายนะคะ สามารถโอนเข้าบัญชีหลวงพ่อชรัตได้เลยนะ ราคาโอนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะคะ ถ้าใครโอนแล้วนะคะ ส่งสลิปมาทำบุญร่วมทำบุญส่งท้ายปีด้วยกันนะคะ ทุกคน จัดสร้างทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าแผ่นด้านหลังนะคะ หลวงพ่อเมตตาปั๊มฝ่ามือด้วยตัวท่านเองด้วยนะคะ ฝากทุกคนนะคะ ร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ แล้วก็นะคะ รุ่นเสมาสมปรารถนาของหลวงปู่สมศรีสุจิตโตนะคะ ยังสามารถจองได้อยู่นะคะ ยังสามารถจองได้นะคะ พิธีปลุกเสกวันที่ สิบแปด มกราคมนี้นะคะ พิธีปลุกเสกนะคะ รุ่นเสมาสมปรารถนาของหลวงปู่สมศรีสุจิตโต ปลุกเสกวันที่ สิบแปด มกราคม วันอาทิตย์ที่ สิบแปด มกราคม พศสองห้าหกเก้า นะคะ สามารถร่วมบุญกับหลวงปู่ได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็ได้เป็นสะพานบุญร่วมกันค่ะ อนุโมทนาบุญสาธุด้วยค่ะ